เขากระโดงก่อนนะครับเขากระโดงเนี่ยมันเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่การรถไฟ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาตั้งนานถ้าบังคับให้การรถไฟฟ้องถ้ามันผิดจริงๆการรถไฟฟ้องไปแล้วนี่ไม่ได้ฟ้องนะครับ และถ้าผิดจริงชาวบ้านแถวนั้นก็ผิดกันหมดเลย มันไม่ได้มีแปลงเดียวนะครับ ที่ดินเขาไอ้หัวสวนี่ยิ่งหนักเลยครับหัวสวเนี่ยใครเป็นรัฐบาลก็ไม่เกี่ยวนะครับเรื่องมันอยู่ที่กกต.รัฐบาลเกี่ยวอย่างเดียวคือไอ้คดีอาญาไม่ได้เกี่ยวกับการถอดถอนสวจะถอดถอนสวมันต้องไปกลไกกกต.แล้วกลไกกกต.เนี่ยถ้าคุณเชื่อว่ากลไกกกต.มันเป็นของเขาอยู่แล้ว ใครเป็นรัฐบาลมันก็เป็นของเขาอยู่แล้วครับ ที่จะนำไปสู่การถอดถอนสวจริงๆแล้วจะล้มสวและอะไรเนี่ย คดีอาญาที่ต้องทำผ่านกระบวนการ DSI เนี่ยนะครับ เป็นคดีอาญากว่าจะจบนู่นดีไม่ดีสวหมดวาระไปแล้วไม่รู้คดีอาญาจะถึงฎีกาเปล่าเลย ดังนั้นเอาความจริงมาวางกัน นะครับว่า ดาวไซด์มันคืออะไร นะฮะดาวไซด์มันคืออะไรผม บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยผมไม่ได้มองดาวไซด์แย่ขนาดนั้น นะฮะต่อให้เกิดการเบี้ยวอะไรเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เน่ามา19ปีแล้วอะ มันก็เน่ามา19ปีแล้วอะต่อให้มีดาวไซด์อีกก็อีกอย่างมากที่สุดก็อีกแค่2ปีก็เลือกตั้งอีกครั้ง นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีทางเลือกที่คิดว่าจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จริงๆ โดยไม่เลือกทางนี้คือโดย ไม่เลือก ทางที่พรรคประชาชนเลือกเนี่ยผมก็อยากฟังเหมือนกัน